นี่ วันนี้เราล่องเรือค่ะ ล่องเรือแม่น้ำโมเซลค่ะ กับพี่อุบลค่ะ วันนี้ทริปสวนะคะ พาล่องเรือที่แม่น้ำโมเซลค่ะ ที่เมือง Bernkastel-Kues นะคะ ชื่ออ่านยากยาก Bernkastel-Kues นะคะ ที่ ริมฝั่งแม่น้ำโมเซลค่ะ
เราจะขึ้นเรือที่ท่าเรือตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่คือห้องขายตั๋วนะคะ ก่อนจะขึ้นเรือนะคะ พวกเราชาวสวชอบถ่ายรูปค่ะ ก็ต้องถ่ายรูปกันสักหน่อยนะคะ เราจะล่องเรือวันนี้นะคะ ใช้เวลา 1 ชั่วโมงค่ะ ค่าโดยสารเรือนะคะ ต่อ 1 คนคือ 11 ยูโร หรือประมาณ 400 บาทนะคะ นี่คือเรือที่เราจะล่องในวันนี้ค่ะ เป็นเรือ2ชั้น ชั้นที่3เป็นดาดฟ้า เดี๋ยวเราตามพี่อุบลเข้าไปดูในเรือกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่ก่อนจะเข้าไปอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ นี่ พอเรามาถึงด้านในนะคะ ว่างเปล่าค่ะ กั้นไว้ด้วยไม่ให้คนนั่ง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ฝั่งนี้ก็กั้นหมดนะคะ ไม่ให้นั่งเช่นเดียวกัน นี่คือการเที่ยวหรือการล่องเรือในยุคโควิดนะคะ พี่อุบลบอกว่าเคยมาค่ะ แต่จำไม่ได้ เพราะว่าคงนานมากแล้วนะคะ สมัยที่เคยมา นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2นะคะ มีป้ายบอกนะคะว่าต้องสวมหน้ากากอนามัย เดี๋ยวเราตามพี่อุบลขึ้นไปเลยค่ะ ชั้น2นะคะ ก็จะมีขายเครื่องดื่มนะคะ มีขายเครื่องดื่ม แต่ไม่ให้นั่ง ก็มีระเบียงด้านนี้นะคะ ให้นั่งไปตามพี่อุบลขึ้นไปชั้นดาดฟ้าค่ะ ว่าชั้นนี้เราไม่นั่งค่ะ เป็นที่นั่งสำหรับคนสูบบุหรี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชั้นดาดฟ้ากันค่ะ นี่คือชั้นดาดฟ้านะคะ สองหนุ่มมาถึงก่อนเราแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะมีผู้โดยสารตามมานี่นะคะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ คนที่มาล่องเรือวันนี้ การจัดโต๊ะที่ชั้นดาดฟ้านี่นะคะ ก็จัดระยะห่าง นะคะ ยุคโควิดจริงๆนะคะ ที่เรามองเห็นอยู่บนยอดสูงสุดของเนินเขาน่ะนะคะ คือปราสาทแลนส์ฮูดค่ะ แล้วก็เนี่ยวิว ทิวทัศน์ของเมือง Bernkastel-Kues นะคะ สวยค่ะ นี่เป็นตึกรามบ้านช่องอาคารเก่าแก่นะคะอายุหลายร้อยปีค่ะ และสองฟากฝั่งแม่น้ำมันนะคะจะเต็มไปด้วยสวนองุ่นค่ะหรือที่นี่เรียกกันว่าไวน์น่ะนะคะ เพราะว่าที่แถบที่ราบลุ่มแม่น้ำโมเซลนี่นะคะ จะขึ้นชื่อและมีชื่อเสียงมากในเรื่องการผลิตไวน์ขาวนะคะ ถือว่า เป็นแหล่งผลิตไวน์ขาวที่ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะ และยังเรียกได้ว่าที่แถบที่ราบลุ่มแม่น้ำโมเซลนี่นะคะเป็นที่สำหรับพักร้อนที่โรแมนติกอีกที่หนึ่งของประเทศเยอรมนีนะคะสะพานที่เรากำลังจะลอดตอนนี้นะคะก็เป็นสะพานที่เก่าแก่มากอีกสะพานหนึ่งนะคะ ใช้เชื่อมระหว่างเมืองสองเมืองนี้เข้าด้วยกันโอ้เมืองนี้สวยค่ะ บรรยากาศดีมาเที่ยวกันนะคะ สวัสดีค่ะ